และเลขเด่นนะครับ งวดวันที่สี่นะครับ เดือนนี้นะครับก็คือ
มหาหวย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมอาจารย์จักรทองจากช่องมหาหวยนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะมาแบ่งปันสูตรลับเป็นสูตรหวยลาวของอาจารย์เอง และอาจารย์จะคำนวณให้ดูกันว่าอาจารย์มีวิธีการคำนวณยังไงให้เข้าสามงวดติดนะครับ อาจารย์พูดอีกครั้งนะครับ อาจารย์ให้สูตรลับมาแล้วสามงวดติด และอาจารย์ให้แค่ที่ ไลน์ แอดเท่านั้นนะครับ ไลน์ แอดอะไร ต้อง ไลน์ แอดนี้แอดเดียวนะครับ เป็นแอดมหาหวยนะครับ ไลน์ แอดนี้อาจารย์สร้างให้ฟรีๆนะครับ และอาจารย์จะไว้แบ่งเป็นกลุ่มลับของอาจารย์เนาะว่าจะให้เลขเด็ดนู่นนี่นั่น ถ้าใครอยากได้ก็ทักเข้าไปขอนะครับ ที่ ไลน์ แอดมหาหวยนะครับ มีแอดนำหน้าเสมอนะครับ มี M A H A H U A Y แอดมหาหวย แอดนี้แอดเดียวนะครับ อาจารย์นะครับ มี ไลน์ แอดเพื่อแบ่งปันเลขเด็ดเนาะ เผื่อถ้าใครชอบก็ให้ติดตามอาจารย์ที่ ไลน์ แอดหรือ YouTube นะครับ ช่องมหาหวยนะครับ อาจารย์ฝากกด Subscribe เนาะ กดไลค์ กดแชร์ให้คลิปของอาจารย์ด้วย อาจารย์จะได้มีกำลังใจในการลงคลิปใหม่ๆเนาะ แล้วก็จะได้มาแบ่งปันสูตรคำนวณหรือสูตรเด็ดๆแบบนี้ให้ทุกคนนะ ได้ทำตามกันเนาะ แล้วก็ยังมีแฟนเพจ Facebook นะครับ มหาหวยเนาะ เป็นภาษาไทยนี้เลย อาจารย์ฝากไปกดติดตามนะครับ กดไลค์ อาจารย์จะลงเป็นรูปแบบนี้เลย หวยลาวหรือหวยไทย หวยฮานอยทุกวันนะครับ ก็ฝากติดตามที่แฟนเพจ Facebook มหาหวยด้วยเนาะและในกิจกรรมของ ไลน์ แอดนะครับ ของอาจารย์นี้ อาจารย์แจกกำไลข้อมือนะครับ แบบนี้หรือแบบนี้เนาะที่ทุกคนเห็นกัน เป็นกำไลข้อมือนำโชคนะครับ เป็นหินสีเขียวที่เอาไว้เหนี่ยวทรัพย์นะครับ แล้วก็มีจี้จักรทองเนาะ เอาไว้พัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปเนาะ ถ้าใครมีข้อกรรมอะไรก็อาจจะช่วยได้อยู่เนาะ แล้วก็พัดเงินทองไหลมาเทมา อ่า ฟรีนะครับ อาจารย์นะครับ ให้แจกกำไลนี้ฟรีๆทุกวันวันละหนึ่งเส้นเนาะ แล้วก็จะประกาศผลท้ายสัปดาห์นะครับแต่ถ้าอยากได้จะทำยังไงต้องแอดไปที่ ไลน์ แอดมหาหวยนะครับ แล้วก็บอกว่าอาจารย์ขอร่วมกิจกรรมครับ หรือเข้าทักไปขอหวยก็ได้ อาจารย์จะสุ่มแจกเนาะ ให้เป็นแนวทางทุกคน ฟรีทั้งเข้า ไลน์ แอดฟรีและกำไรนะครับ อ่ะ ถ้าใครได้ก็อยากลองติดตามกันเนาะ จากนั้นนะครับ อาจารย์จะมาแบ่งสูตรลับเป็นสูตรหวยลาวของอาจารย์เอง ว่าอาจารย์มีวิธีการคำนวณยังไง อาจารย์มาคำนวณให้ติดๆเลยว่าสามงวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้แม่นหรือไม่แม่น อ่ะ ทุกคนจะได้เห็นพร้อมกันเนาะ แล้วก็ทุกคนจะได้คำนวณเป็นนะครับ อ่ะ อาจารย์มีวิธีการคำนวณคืออาจารย์จะใช้งวดนะครับ งวดก่อนก่อนหน้านั้นเพื่อจะคำนวณไปอีกงวดหนึ่งนะ อ่ะ แล้วอาจารย์จะคำนวณให้ดูให้ดูตั้งแต่งวดวันที่ยี่สิบห้านะครับ แล้วก็จะคำนวณงวดล่าสุดให้ดูด้วยว่าอาจารย์มีวิธีการคำนวณยังไงนะครับ อาจารย์นะครับจะใช้งวดวันที่ยี่สิบห้าเลขที่ออกก็คือ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าหก หนึ่งห้าหนึ่งเก้าหก นะครับ อาจารย์จะใช้หลักในการหาสามตัวนะครับ คือหลักพัน หลักร้อย หลักสิบนะครับ ก็คือ ห้า หนึ่ง เก้า หลักพัน หลักร้อย หลักสิบในตัวยืนพื้นนะครับ จากนั้นอาจารย์จะใช้ในการคูณนะครับ ตัวคูณตัวที่สองอาจารย์จะใช้หลักหมื่นกับหลักหน่วยบวกกัน คือหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดนะครับ บวกทุกตัวเลยนะ นี่นะครับ จากนั้นจะใช้เป็นหลักบวกนะครับ อาจารย์จะใช้หลักบวกเป็นตัวถัดไปนะครับ จะไม่ใช่ตัวเลขเนาะ แต่จะหาจำนวนนั้นได้ต้องเอาหลักหมื่นมาลบกับหลักหน่วยนะครับ คือหนึ่งลบหก หนึ่งลบหกเท่ากับลบห้านะครับ อาจารย์จะตีเป็นห้าเนาะ จะไม่ติดลบเนาะ ห้า อาจารย์วิธีการนับยังไงก็คือ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แบบนี้นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ซึ่งสิบ อาจารย์จะตัดมาแค่ศูนย์นะครับ หก ขออภัยครับ หนึ่ง ก็เป็น สอง สาม สี่ ห้า หก ก็เป็นหกนะครับ เก้า นะครับ เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นสี่ อ่ะ จากนั้นเราจะมาหาผลลัพธ์กันนะครับ ผลลัพธ์ที่จะได้ออกมาคือ เจ็ด ห้า เจ็ด สามสิบห้า เอาใช้ เอาแค่ตัวท้ายนะครับ ก็คือห้า นะครับ จากนั้นนะครับ หนึ่งคูณเจ็ด เป็นเจ็ด บวกหก เป็นสิบสาม ตัวท้ายคือสาม ต่อมาคือ เก้าคูณเจ็ด นะครับ เป็นหกสิบสาม บวกสี่ เป็น หกสิบเจ็ด นะครับ ก็คือตัวท้ายบวกเจ็ด และยังไม่หมดนะครับ อาจารย์ใช้บวกตัวท้ายเนาะ บวกตัวท้ายคือ นี้จะเป็นทุกสูตรนะ อาจารย์ยืนยันทุกอันเลยก็คือ บวกหนึ่ง บวกสี่ บวกสี่ นะครับ ก็คือแถวแรกบวกหนึ่งเนาะ แถวต่อมาบวกสี่ แถวต่อมาก็คือบวกสี่ นะครับ และผลที่จะได้นะครับ ก็คือ เป็นหก เจ็ด หนึ่ง เอาแค่ตัวท้ายมานะครับ ที่จะได้ก็คือ หก เจ็ด หนึ่ง อ่ะ เลขเด่นของงวด นี้ก็คือ หก เจ็ด หนึ่ง ตัดเล่นสองตัวอาจารย์ตัดให้ หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง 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 หก อ่ะ และมาที่งวดนี้นะครับ งวดวันที่แปดเนาะ เลขที่ออกก็คือ เก้า หนึ่ง สาม หก เจ็ด นะครับ และอาจารย์ให้เลย หก เจ็ด เห็นไหมเอ่ย งวดยี่สิบห้าเป็นงวดยี่สิบแปด อ่ะ นี่นะครับ อาจารย์ให้แม่นๆเลย สองตัว หรือใครจะเล่นสามตัวกันไว้ก็ได้ และอาจารย์ก็จะจับคู่ให้แบบนี้ด้วย อ่ะ เพื่อไม่เชื่อมาดูอีกงวดนึงนะครับ งวดที่ยี่สิบแปดนะครับ เลขที่ออกคือ เก้า หนึ่ง สาม หก เจ็ด เหมือนเดิมเลยครับ ใช้หลัก พัน หลัก ร้อยนะครับ แล้วก็หลักหน่วย อ่ะ คือ หนึ่ง หก สาม นะครับ จากนั้นใช้ตัวนี้บวกกันนะครับ คือหลักหมื่นกับหลักหน่วยบวกกัน เก้า เจ็ด เป็น สิบหก นะครับ อาจารย์ก็จะใช้คูณหกเนาะหมดเลย คูณหกนะครับ จากนั้นเป็นตัวบวก เหมือนเดิมครับ ตัวบวกคือตัวท้ายกับ ตัว อ่า ขออภัยครับ หลักหมื่นกับหลักหน่วยเนาะ ลบกัน เก้า ลบเจ็ด เหลือสอง แต่จะไม่บวกสอง จะเป็นสองของตัวถัดไปนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็จะได้สาม ต่อมาคือ สาม สี่ ห้า นะครับ ต่อมา หก เจ็ด แปด เนาะ อ่าเราจะมาหาผลลัพธ์กัน หนึ่งคูณหกเป็นหกนะครับบวกสามเป็นเก้า อ้อขออภัยครับอาจารย์ใส่ตัวเลขตัวนี้ผิดเนาะเป็นสามเป็นสี่เป็นห้านะครับตัวนี้เป็นห้านะครับห้านะครับหก สาม สาม หก สิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบสามนะครับใส่ตัวท้ายไป หก หก สามสิบหกนะครับสามสิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบเป็นสี่สิบสี่นะครับอาจารย์จะงงๆนิดนึงเนาะตัวเลขเยอะ จากนั้นนะครับใช้สูตรเดิมเลยคือบวก นะครับ บวกหนึ่งบวกสี่บวกสี่ เท่ากับ ศูนย์นะครับเท่ากับเจ็ดเท่ากับแปด และตัวเลขที่จะได้ออกมานะครับคือศูนย์ เจ็ด แปดนะครับตัดสองตัวคือศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด แปดอ่ะสังเกตไหมครับว่างวดวันที่หนึ่งนะครับเดือนหก สองห้าหกสามนะครับ ได้คือเจ็ด แปดและก็ออกแปด เจ็ดจริงๆอ่า นี่นะครับนี่คือตัวเลขเนาะสูตรของอาจารย์คำนวณเองเป็นสูตรลับนะครับและวันนี้นะครับอาจารย์จะมาคำนวณนะครับของงวดนะครับวันที่สี่ที่จะถึงนี้เลยให้ทุกคนได้เห็นกันว่าตัวเลขที่จะออกมาเป็นตัวเลขอะไรนะครับเราจะมาดูกันเลยเหมือนเดิมนะครับตัวเลขงวดวันที่หนึ่งนะครับก็คือออกมาก็คือสาม หนึ่ง หก แปด เจ็ด เราจะใช้หนึ่ง หก แปดนะครับคือหลักพันหลักร้อยหลักสิบในการคูณเนาะ อ่ะจากนั้นนะครับให้ดูนะสามบวกเจ็ดเป็นสิบนะครับจากนั้นเราก็จะได้คูณศูนย์ไป ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็จากนั้นบวกกัน บวกนะครับเป็นสี่ step เหมือนเดิมนะครับก็คือสามลบเจ็ดเป็นลบเป็นลบสี่เนาะก็คือสี่อาจารย์จะนับเป็น step ต่อไปก็คือสอง สาม สี่ ห้านะครับก็คือบวกห้าแถวแรก หกนะครับก็คือเจ็ด แปด เก้า ศูนย์อ่าก็เป็นศูนย์ แปดนะครับเป็นเก้า หนึ่ง สอง สาม อ่า จะมาหาเราจะมาหาผลลัพธ์กันนะครับ ทุกอย่างคูณศูนย์จะเป็นศูนย์หมดนะครับจากนั้นก็คือบวกตัวท้ายเลยได้เท่ากับตัวท้ายเลยนะครับก็คือห้า ศูนย์ สามเหมือนเดิมครับบวกตามสูตรนะครับหนึ่ง สี่ สี่ เลขที่จะได้ก็คือ หก สี่ เจ็ดอ่า และเลขเด่นนะครับงวดวันที่สี่นะครับ เดือนนี้นะครับก็คือหก สี่ เจ็ดอ่าและตัดเล่นก็คือหก สี่ หก เจ็ดนะครับ สี่ เจ็ด นี่อาจารย์ขอฟันเลยนะครับงวดนี้นะครับที่จะออกก็คือหก สี่ เจ็ด สองตัวคือหก สี่ หก เจ็ด สี่ เจ็ดนะครับถ้าใครชอบก็ลองติดตามนะครับหรือลองซื้อตามกันได้นะครับส่วนถ้าใครอยากรู้สูตรอื่นนะครับหรือสูตรต่างๆสูตรคำนวณต่างๆให้ติดตามที่ช่อง YouTube มหาหวยนะครับหรือ แฟนเพจ Facebook มหาหวยนะครับ และถ้าใครอยากได้สูตรลับแบบนี้ทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอย ไทย ลาว ยี่กี ดาวโจนส์ต่างๆนะครับ ให้แอดไปที่ ไลน์ แอดมหาหวยนะครับ หรือถ้าใครอยากรู้ทริคต่างๆในการคำนวณต่างๆ แอดไปที่ ไลน์ แอดมหาหวย แอดนี้มีแอดนำหน้าเสมอนะครับ มี M A H A H U A Y แอดมหาหวย แอดนี้แอดฟรี และอย่าลืมร่วมกิจกรรมนะครับ อาจารย์เนาะจะสุ่มแจกนะครับ คนทักเข้ามาใน ไลน์ แอดเนาะ จะสุ่มแจกกำไลข้อมือนะครับ เป็นกำไลข้อมือนำโชคเนาะ ให้ทุกคนได้ไปเป็นเครื่องรางในการแบบว่าเรียกเงินเรียกทองกันเนาะ อ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube มหาหวยนะครับ ของอาจารย์ด้วยนะครับ ส่วนถ้าคราวหน้าอาจารย์จะมาพูดถึงสูตรคำนวณอะไรต้องรอติดตามนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ